ปวดคอจังเลย หรือว่านอนผิดท่าเนี่ยเรา
หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป อาการปวดคอที่เธอคิดว่า
ปวดไหล่จัง
น่าจะมาจากการนอนที่ผิดท่าทางก็ยังไม่หายดีแต่อย่างใดและปัญหานี้ก็เช่นกัน
ปวดไหล่อยู่เลย
หัวหน้าของเธอก็ยังคงลวนลามเธออยู่เหมือนเดิม
ไม่เป็นไรอะค่ะ
คุณแพท ก็ยังคงหลีกเลี่ยงไม่ได้อีกเช่นเคย
นวดนวดเองก็ได้ค่ะ
หนึ่งเดือนผ่านไป ในขณะที่กำลังส่องกระจกอยู่ เธอพบว่าลำคอของเธอมีลักษณะโค้งงอไปทางซ้ายเล็กน้อย ถ้าเทียบกับปกติแล้วดูเหมือนว่าลำคอของเธอจะเอียงไปทางซ้าย แม้เธอจะลองพยายามใช้กำลังเบี่ยงคอดู หน้าของเธอก็ไม่สามารถหันมาทางตรงได้แต่เมื่อเธอลองใช้เพียงแค่มือจับที่ใบหน้าก็สามารถหันกลับมาตรงๆได้อย่างง่ายดาย เมื่อทุกอย่างกลับเป็นปกติคุณแพทจึงไม่ได้ใส่ใจแต่อย่างใดเธอจึงออกไปทำงานเหมือนเดิม
นี่คอเราเป็นอะไรเนี่ย
เธอสังเกตเห็นลำคอของเธอมีรูปร่างโค้งงอชัดเจนขึ้นมากกว่าเมื่อเช้าซะอีกคุณแพทเริ่มรู้สึกกังวลมากขึ้น เธอเข้าใจว่าการที่ลำคอของเธอเกิดความผิดปกติขึ้นเป็นเพราะการนอนที่ผิดท่าทาง เธอจึงเริ่มไปทำการนวดเพื่อคลายเส้น หลังจากนั้นหนึ่งเดือนผ่านไปอาการที่ลำคอของเธอก็ยังไม่ดีขึ้นเลย
แพท
คะ
พี่ฝากดูงานวันพุธนี้ด้วยนะ
ค่ะ
เธอไม่สามารถหันลำคอได้ตามที่ใจต้องการ เวลาจะหันไปทางไหนก็ต้องหันไปทั้งร่างกายและลำคอที่แข็งตัวอยู่เช่นนั้น เธอจึงเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติของร่างกายอย่างชัดเจนขึ้น เป็นเวลากว่าหนึ่งเดือนแล้วที่ลำคอของคุณแพทมีรูปร่างที่แปลกไปเธอจึงตั้งใจว่าวันนี้หลังจากเลิกงานจะไปตรวจที่โรงพยาบาล
แพท
ตาลามกนี่อีกแล้วเหรอ
เย็นนี้ไปทานข้าวกับผมนะ เดี๋ยวผมไปส่งที่บ้าน
ในขณะนั้นเอง
คอฉันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคอฉันนะโอ๊ย
เหตุใด คอของคุณแพทจึงได้หงายไปด้านหลังและไม่สามารถขยับได้อีกเลย คุณแพทสาวออฟฟิศที่มีอาการปวดที่ลำคอเป็นเวลาหลายเดือนและยังต้องมาเจอกับเจ้านายลามกอีกวันหนึ่งลำคอของเธอได้หงายไปด้านหลังและมีอาการปวดคออย่างรุนแรงเธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที ชื่อโรค Spasmodic Torticollis โรคนี้เกิดจากการที่มีความผิดปกติเกิดขึ้นที่บริเวณสมองและประสาทโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสภาพจิตใจแต่อย่างใดและส่งผลให้ลำคอเกิดอาการแข็งตัวขึ้นในขณะที่อยู่ในสภาพโค้งงออยู่ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย สาเหตุหนึ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคนี้ก็คือ
เดี๋ยวเที่ยงนี้ไปทานข้าวกับผมนะครับ
ใช่แล้วครับความเครียดนั่นเองความเครียดที่เกิดจากเจ้านายลามกที่ชอบลวนลามเธอมาเป็นเวลานานได้นำพาเอาความเครียดอย่างมากมาสู่คุณแพทจนเกิดความผิดปกติที่สมองและประสาทของเธอ นอกจากนี้อีกสาเหตุก็คือเนื่องจากหัวหน้าลามกจะนั่งอยู่ทางด้านขวาของเธอจึงทำให้เธอไม่ค่อยอยากที่จะหันไปทางด้านขวาสักเท่าไหร่ ลักษณะลำคอที่เอียงหันมาทางซ้ายอยู่ตลอดเวลาประกอบกับเส้นประสาทที่สมองเกิดความผิดปกติขึ้นแล้วทำให้ระบบประสาทในสมองของเธอถูกสั่งให้ร่างกายเข้าใจว่าลักษณะของลำคอที่ผิดรูปร่างอยู่นี้อันที่จริงแล้วคือลักษณะปกตินั่นเอง สัญญาณเตือนขั้นสุดท้ายที่บ่งบอกให้คุณแพทรู้ก่อนที่โรคร้ายจะมาเยือนก็คืออาการปวดลำคอที่ปวดเหมือนกับการปวดจากการนอนที่ผิดท่า เมื่อสมองมีการสั่งการที่ผิดทำให้ลำคอถูกบิดรูปร่างไปด้านข้างระบบประสาทก็จะสั่งการไปที่กล้ามเนื้ออีกทำให้รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ลำคอซึ่งลำคอของคุณแพทได้มีการสั่งการของสมองที่ผิดมาตั้งแต่แรกแล้ว และเช้าวันนั้นที่เธอพบว่าลำคอของเธอมีลักษณะที่เปลี่ยนไป ประกอบกับความเครียดของเธอที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทำให้อาการของเธอทรุดหนักลงไปอีก ในขณะที่เธอเงยหน้าขึ้นมองหัวหน้าที่เป็นต้นเหตุของความเครียดทั้งหมดของเธอลำคอของเธอก็หงายไปข้างหลังจนแทบจะหลุดออกจากบ่าและแข็งตัวอย่างกระทันหัน โรค Spasmodic Torticollis นี้หากปล่อยเอาไว้นานก็จะทำให้ลำคอมีความคดโค้งมากขึ้นและทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเพราะฉะนั้นคนที่มีความเครียดไม่ว่าจะจากที่ทำงานหรือที่ไหนก็ตามควรระมัดระวังเกี่ยวกับโรคนี้ให้มากๆแล้วคุณล่ะเคยรู้สึกปวดลำคอและเข้าใจว่าเป็นเพราะการนอนที่ไม่ถูกต้องบ้างหรือไม่ ลำคอของคุณมีลักษณะคดโค้งอยู่บ้างหรือเปล่า รู้สึกว่าตัวเองมีความเครียดจากเรื่องเดิมๆเป็นเวลานานบ้างหรือไม่ หากปล่อยเอาไว้แบบนี้โรคนี้อาจเกิดขึ้นกับคุณก็ได้
โอ้โห ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้ว และผมเชื่อว่าหลายท่านมีอาการคล้ายๆกันคือปวดสะท้านอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งเวลาที่เราเครียดนะหมอพี
และที่สำคัญก็คือละเลยค่ะพี่ธง
จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนที่ใหม่เป็นอยู่เลยตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเรากำลังใกล้จะมีประจำเดือนหรือเปล่ามันรู้สึกเหมือนอาการปวดหลังแบบแบบตอนที่จะมีประจำเดือน
แบบครั่นเนื้อครั่นตัว
ปวดหลังมาก
ด้วยนะ
ปวดหลังมากก็เลยคิดคงคงไม่ใช่มั้งแล้วก็ดูก็ก็ไม่ใช่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งก็งงว่าอ้าวปกตินี่ ถ้าเป็นอาการอย่างนี้ต้องมีประจำเดือนมาแต่อันนี้ไม่มีแสดงว่ามันเป็นโรคอะไรก็คิดอยู่เหมือนกันเมื่อกี้นั่งดูก็ยังปวดหลัง
ขนลุกค่ะตอนหงายไปข้างหลังปุ๊บ น่ากลัวมาก
มันเหมือนล็อกไปอย่างนี้เลยนะโอ้โห
อาจจะมีค่ะนอนตกหมอนบ่อยเพราะจริงๆคนชอบนอนตะแคงอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะผิดข้างอะไรอย่างเงี้ย
บางอย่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 างที่ใหม่บอกว่าบางอย่างมันก็มีมีมีสายว่าเรากำลังจะเป็นอย่างนั้นเช่นแบบทำอะไรเดิมๆทุกวันปวดคอแต่รู้สึกว่านอนผิดท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่โรคสำหรับคนที่อายุต้องเยอะคือคุณแพทย์เนี่ยอายุสามสิบเอง
เป็นเป็นคนในวัยทำงาน
ใช่เราก็ไม่น่าจะแบบเป็นอะไรมากขนาดนี้ก็เลยรู้สึกว่าน่ากลัวต้องต้องดูแลตัวเองโรคแปลกๆแต่หนีบโทรศัพท์ก็เป็นนะคะบางทีแบบหนีบแล้วมันก็จะปวดไปหมดก็เออสลับมาหนีบข้างนี้แต่มันก็จะติดเพราะเราแบบผู้หญิงก็จะแบบทำนู่นทำนี่ไปด้วยระหว่างคุยจัดของหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะไม่ไม่ไม่รู้ว่าพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตจะเป็นหรือเปล่านะเพราะแกจะเต้นท่าเดิมๆอยู่แบบ ผมไม่แน่ใจ
ธงชัยเหมือนกันค่ะ
แต่ผมเป็นอย่างนี้
ทั้งห้าท่านนะคะก็ได้ทำการตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วค่ะจากหน่วยแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลพญาไทนะคะและการตรวจในวันนี้นะคะเป็นการตรวจที่เกิดจากปัจจัยกระตุ้นหนึ่งก็คือการมีท่าทางซ้ำๆที่เกิดขึ้นตามความเคยชินค่ะโดยการสังเกตจากท่าทางที่นั่งในการให้สัมภาษณ์กับคุณหมอค่ะและยังมีการทำแบบทดสอบจิตวิทยาค่ะที่เรียกว่าอีโคแกรมนะคะซึ่งใช้สำหรับโรคนี้ค่ะพร้อมทั้งตรวจวัดระดับอัตราการเต้นของหัวใจนะคะด้วยเครื่อง Pulse Oximeter ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีเกมทดสอบความเครียดจากสถานการณ์ที่บีบรัดโดยการให้ทั้งห้าท่านบวกเลขแต่ละข้อภายในเวลาที่กำหนดอีกด้วยนะคะสังเกตดูสิคะแต่ละท่านท่าทางเครียดมากเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งห้าท่านนะครับ
ท่าทางสนุกสนานนะคะมีคิดเลขด้วย
เหมือนทำข้อสอบมากๆ
เอาละครับผลออกมาแล้วนะครับวันนี้นะครับผู้ที่เข้าสู่พื้นที่เลสโซนนะครับ มีด้วยกันสามท่านครับ สามท่าน
ทำเสียงแบบว่า
สามท่านนะครับผมชื่อต่อไปนี้นะฮะผมจะเรียงลำดับตั้งแต่ลำดับที่สามที่สองแล้วก็คนที่หนึ่งเลยนะ
ที่สุดเลย
คนนั้นคือที่สุดเลย the best เลย
เสี่ยงมากที่สุด
เสี่ยงมากที่สุดลำดับที่สามครับได้แก่
เอาพี่เอสสิการค่ะ
มั่นใจว่าไม่ใช่ตัวเองด้วยนะฮะคุณเอ๊ะนะครับผม
โอเค โอเค ก็ได้
ช่วงหลังๆเห็นคุณเอ๊ะชอบร้องเพลงนี้นะ
อะไรคะ
จะขอก็รีบขอ
เรียนเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เครียดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
จริง ๆ อาจจะเพราะเป็นคนแบบ เวลาทำอะไรต้องทำแล้วเป็นแบบ perfectionist อะค่ะ คือต้องดีที่สุด ต้องดีที่สุดเท่านั้น ไม่งั้นอย่าทำอะไรเงี้ย อาจจะเป็นตรงนั้นว่าแบบเป็นคน
เลยทำให้ไม่รู้ตัวไงคะมีความเครียด
ใช่ อะไรเงี้ย
เครียดไม่รู้ตัวนะครับ อันดับที่สองครับ ได้แก่
กลัวเสียง
ใหม่ค่ะ
คนนี้รู้ตัวเลยนะครับ อันดับหนึ่งครับที่จะเข้าสู่พื้นที่เรสโซนนะครับ ได้แก่ มาเลยครับ
หวาน
อาจจะเป็นหวานก็ได้นะ ไม่รู้ตัว
นั่นไง
คุณหวานทำไมเป็นหวานอะ